หมายความว่าเมื่อไปช้าคุณพัฒนาด้วยการไปเรื่อยๆพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆได้ อย่าอยู่อย่าไปเฉยๆคำว่า
ช่วยเป็น
ปลอกระทือนี่ถ้าแปลเป็นภาษาไทยว่า
ซึ่งมันหมายจีน
หัวอื้อ
เวลา
หัวอื้อ เพราะฉะนั้นถ้าจะพัฒนาก็ต้องออนมือจีนเลย
ครับอาจารย์สรุปประเด็นก็ได้ครับ
ครับ
อาจจะต้อง
เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าการพัฒนาตนเนี่ยของพญาคำสอนพัฒนาตนหมายถึงว่า
ละเอียด
ทุกคนนั้น ก็จะเป็นแบบนี้นะจะเป็นอย่างนี้ผมชอบภาษาสวยเนาะหนึ่งจีเจริญออนโมเราลือเราซาถ้าหากว่าจะพัฒนาจะต้องพัฒนาไปด้วยวิธีการอย่านิ่งเฉยพัฒนาไปเรื่อยๆอันนี้คือพญาของภาษากุโอเคนะครับ ต่อไปนะฮะ เวลา ไม่
เดี๋ยวสมัยเลย
ไปจับสาย
โอ้
ไม่ฮะ
อาจารย์จะดันลงคอม